สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มาแล้วนะครับผมพี่น้อง เลขปู่บึงกาฬนะครับผม แอดมินก็เรียกปู่บึงกาฬมานะครับผม เป็นเลข 3 ตัวนะครับผม กับเลข 2 ตัวเน้นๆนะครับผม ปู่บึงกาฬให้มานะครับผม ในงวดนี้นะครับผม ปู่บึงกาฬก็นิมิตฝันดีนะครับผมพี่น้อง ในนิมิตฝันนะครับผม ปู่บึงกาฬก็เล่าให้ฟังนะครับผมพี่น้อง ปู่บึงกาฬก็นิมิตฝันว่าได้เก็บลูกมะนาวนะครับผมพี่น้องนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับผม ปู่ก็แจ้งให้มาแล้วนะครับผม แอดมินก็จะมานำเสนอนะครับผม ไว้สำหรับพี่น้องที่สนใจเพื่อจะเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับผม เลขที่ได้มานะครับผมพี่น้อง ปู่บึงกาฬให้มานะครับผม 505 นะครับผมพี่น้อง แล้วก็เลขรองนะครับผม 202 นะครับผม แล้วก็ 250 นะครับผมพี่น้อง เด่นเด้อนะครับผม ปู่บึงกาฬย้ำเน้นเด่น 505 นะครับผม สำหรับเลข 3 ตัวนะครับผม ในงวดนี้นะครับผม สำหรับเลขล่างนะครับผม ปู่ให้มา 56 นะครับผมพี่น้อง แล้วก็ 06 นะครับ รองนะครับ 06 แล้วก็ 09 นะครับ พี่น้องรองไว้เด้อนะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับผม 56 นะครับผม สำหรับเลข 2 ตัวล่างนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อนะครับผมพี่น้อง ไว้สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่บ่สนใจนะครับผม ก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผม ไม่ว่ากันนะครับผม สำหรับพี่น้องที่สนใจก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับผม นะครับ หรือว่าจะจดใส่กระดาษไว้ก็ได้นะครับผมเนาะ ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม เพื่อมีโชคมีลาภกับปู่บึงกาฬนะครับผม ในงวดนี้นะครับผม ปู่ก็มั่นใจนะครับผมพี่น้อง มั่นใจ 100% นะครับผม มาแน่นะครับผมพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อนะครับผม ครับผมพี่น้อง ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามเนาะพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนแอดมินเด้อนะครับผม สำหรับมื้อนี้